รถนะคะ
ครบรถนะครับจากนี้เราจะเริ่มในประเภทของฝ่าย
ต่อไป ค่ะ
เขาไม่ใช้รถเรา
หญิงนะครับมี 8 เพลงนะครับน้อง
แต่อย่าไปว่าเรา
8 คนนะครับที่
ค่ะ
คนอื่นฟังหาว่าเราเสพ
คัดเลือกเข้ามาบนเวทีนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากใครเอ่ย
ลำดับที่หนึ่งค่ะ
ฮะ
นะคะนางสาวสวรินทร์ศรีบุญมานะคะหรือน้องตู่ค่ะวันนี้นะคะน้องได้คัดเลือกบทเพลงที่ชื่อว่านาทีวิปโยคนะคะ
นาทีวิปโยคนะครับ ผลงานคำประพันธ์และทำนองของครูพยงมุกดานะครับซึ่งครูพยงมุกดานี้ก็สร้างเพลงแล้วก็สร้างนักร้องไว้หลายคนทีเดียวนะครับแล้วก็
มากมายนะคะ
ศิลปินต้นแบบครับหลายต่อหลายท่านชื่นชอบศิลปินท่านนี้นะครับเสียงน้ำเสียงของท่าน
ต้องทำผมโบราณโบราณ เอา
คุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรีแต่ตอนนี้เราจะฟังเสียงของเยาวชนที่จะมาร้องเพลงนี้
เอามันจริงๆอะเนาะ แบบ ทรงเหมือน พวก โบราณ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
เออเราก็ทุ่มก็ทุ่มเลยนะ คนที่ไหนสองอ่ะ อ้าวจริงสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสวรินทร์ ศรีบุญมา ชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะ อายุ 16 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ปีที่สี่ปห้า
5 มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ สำหรับวันนี้ เพลงที่จะใช้ในการประกวด ได้แก่บทเพลงนาทีวิปโยคค่ะ
ไม่โดนปะ ไม่เห็น ใช่ไหม นาฏศิลป์ไม่โดนปะ
แววนาฬิกา เป็นสัญญาว่าดึกแล้วหรือกัน ดังก้องแต่ไกล หัวใจไหวหวั่น เหมือนเป็นสัญญาพลันเลิกรักใจ หาย เที่ยงคืนแล้วสิ โอ้ วินาทีเร่งรัด กระไร ชื่นอยู่ประเดี๋ยวเสียงกลับคงไม่ ถึงยามรักไกลหัวใจร้าวรอน จากกันไปหอ
เหมือนจะชัดแต่ยังไม่ชัด
นั้น
ตลาด
ฉันอาวรณ์
อืม อืม เกือบจะชัดแต่ไม่ชัด
ช่หวา
ค่อยๆทำ
นชั่วโมงก่อน กลับต้อง ร
ได้ได้ได้ไม่ไม่ไม่ก็
ดึกดื่นแล้วเอ่ย ยามที่ชายดูสั้นนัก เวลา พอล่วงไปแล้วไม่ควรเข็นมา เหลือเพียงน้ำตาฉันตาไหล ริน ช่างหวานชั่วน้ำก่อน หนักต้องจรรังรา ดึกดื่นแล้วเอ่ย ยามที่ชายดูสั้นนัก เวลา พอล่วงไปแล้วไม่ควรคิดมา เหลือเพียงน้ำตาฉันตาไหล ริน
ตบมือด้วยครับ